โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยมาอยู่กันในสมรภูมิรบนะครับเป็น
กัน
เรียกว่าอะไรสงครามโลกครั้งที่สามนะครับผมก็นำโดยท่านเซฟนะครับ
กันอารีนา
น่าจะอยู่คนละฝั่งด้วยนะครับตอนนี้
อะไร sniper ครับ
อ๋ออยู่ฝั่งเดียวกันอยู่ฝั่งเดียวกัน ไปผมรู้สึกเหมือนเล่น พี บี เลยทุกคน
โอ้โหหลัก
เออโอ้โหเหี้ยหัวแตก
ไม่ได้ต้องขึ้นนั้น
ไปครับผมไปครับผมเมื่อกี้มันยิงรถตรงไหนนะตรงบนนี้ใช่ไหม แตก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 
อู้ลืมซักกระสุนบอลจบเลย ปาระเบิดนะกด G
แตกแตกแตกถุงแตกสองแตกสอง
กด G ปาระเบิดนะ
สวยแตกสามครับผม
ตาย โดน
เซฟมึงปาพี่ระเบิดอ่ะ เออ
อ้าว อันนั้น
อ้าวออกเลยเหรอคือจบเลยเหรอ
ไม่มันก็เล่นต่อไง
กดตัวไหน
เฟซบาร์
อ๋อเป๊กบาร์
ฝั่งไหนอ่ะ
ไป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 
อุ้ย คนละฝั่งเหรอ
ชาร์จเลยได้ปะชาร์จเลยทุกคนชาร์จเลยชาร์จเลย
อุ้ย
แตกแตกแตก
อ้าวเฮ้ยอ้าวคนละทีมเหรอ
แตก
อ๋อไม่ทีมเลย มันมัน เห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ย
คนไหนคนไหน
เอาคนละทีม
โอ้โหตาย ทางไหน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 ตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อยู่ในบาเรีย
ดูยังไงว่าที่อยู่ที่เท่าไหร่ผมไม่รู้นะ
ต้องเก็บปืน
ล่วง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  เฮ้ยอะไรอะระเบิดมึงไอ้เหี้ยพวกมึงอย่าขว้างระเบิดไปทั่วดิ
โอ้โหเลเซอร์เนี่ยลำบากนะ
นี่คือห้ามโดนเลเซอร์ใช่ไหม
ตัวเลเซอร์ก็ตายทีเดียววันวันฮิตคิวอ่ะ
โอ้โหเลเซอร์โดนกู
สีแดงปะ อุ้ย ต้องเปลี่ยนปืนเป็น เอ เค ก็ไม่มีหรอก
ตอนนี้โอ้โหเพิ่งเราเพิ่งฆ่าได้ไป กี่ตัวไม่รู้นะดูไม่เป็น
สิบสองเลขสิบสอง
ได้ฆ่าสิบสองตัวเหรอ
ที่บอลห้า
โอ้โหโดนว่ะ เลือดแม่งไม่ลดเลย ร่วง
เปลี่ยนปืนน่าจะดีกว่า นายไม่เหมาะ ป้อมปืน
ไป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  หลบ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  ร่วง ร่วงโอ้โหได้แตกสองนะเมื่อกี้นี้
อุ้ย โอเค
ล่วงล่วงนะล่วงนะ
ไปไหนอ่ะ อยู่ฝั่ง
โอ้โหแม่งเรายิงไม่โดนหัวมันว่ะทุกคน อีกหนึ่งนาทีครับผมอีกหนึ่งนาที
แปดคิวละ
ล่วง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  ชาร์จเลยชาร์จเลย
ติดท็อปละยี่สิบ อันหน้าเลย
ล่วงล่วงล่วง ผมเอายันฐานนะผมบอกเลยแค่นั้นแหละ
ตายตาย บอลสิบเอ็ดคิวอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันไม่กี่คิว อีกหนึ่งนาทีครับผม
เบ็ด
เกมแรกเราเซิร์ฟเนี่ย
เซิร์ฟ
โอ้โหแม่งเข้าหลังไอ้เชี่ยแม่งยัดหัวกูเลย
ซูมจะใกล้ตายสอง
ไปเราชาร์จเร็วครับผม
ชั้นในเดินช้า
อ่ะ ได้ตัวเดียวว่ะ ไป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  วิเลเซอร์มาเหี้ย
ใช่
ร่วง
ปาระเบิดได้นะ กดจีปาระเบิดอะ
ร่วง เอ้ากูโดนไรโอ้โหแม่งอยู่ด้านบนกูเห็นละอีนี่อีนี่อียิงกู
ผู้ชายเปล่า
ร่วง
เว้ย
สวยผมได้ที่เท่าไหร่เอ่ย
ไม่ได้โอ้
ไม่ได้อันดับเลยมา
ยี่สิบเก้าเดี๋ยว
ไป
มาซื้อมาซื้อมาใช้เป็นเดี๋ยวโอ้โห
นี่มัน
โอ้โห
เฮ้ยโคตรนิ่งโคตรนิ่งเอาเรื่อง
ได้อยู่ จริงจริง นิ่งอยู่
เดี๋ยวมันตายนะ
อุ้ยดีดีปืนดีปืนดี
เฮ้ยฝั่งเดียวพี่ปะเนี่ย
พี่บอล ฝั่งเดียวหลังเลย
ร่วง
คิวเว้ย
เหี้ยกระสุนหมด
ตาย ตายสอง
ร่วง ร่วง อุ้ยไอ้เหี้ยลูกซองยัดหัวกูเลย เมื่อกี้เมื่อกี้ได้สามเลยนะ เอาเรื่องเหมือนกันนะปืนเนี่ย
เฮ้ยตายตายตาย ปืนดีเนี่ยทำได้อยู่ ปืนจุกได้ไม่รู้
ไป
เฮ้ยปืนปืนจะดีกว่าปืนเป็นล้านเลยเหรอ
let's go let's go ไม่รู้นะ
อุ้ยดี ดีแหละปืนเนี่ย ดูเขาน่ะ
กระสุนหมด
ดีดีอยู่ดีอยู่
เฮ้ยมันตัวล่อ
เออวันฝั่งฐานเลยเหรอ เฮ้ยเกิน เกิน
คือถ้าออกมาก็โดนพี่แค่นั้นแหละ
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดตัวเองอ่ะตาย
ร่วง
เฮ้ยแตกเลยเหรอ
ออกมาโดนผมแค่นั้นแหละ ร่วง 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 หมายถึงพี่อะร่วง <laughs>
ตาย
มา มา มึงเกิดมา เกิดมาโดนผมแค่นั้นแหละ
เฮ้ยมีมีฝั่งนี้ละย้ายฝั่งละ
เอาย้ายฝั่งแล้วเหรอ
เกิดฝั่งเราอยู่ฝั่ง
ย้ายไปเกิดฝั่งเราเหรอ
ใช่ เกิดเราก็เผื่ออีกฝั่งหนึ่งนะ
ขออนุญาตนะทุกคนขออนุญาตนะครับ
เกิดฝั่งเราเยอะเกินแปลว่า ปาระเบิดไป
ร่วง ร่วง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  เรียกกระสุนหมด เรียกกระสุนหมด
คิดว่าน่าย้ายฝั่ง
ร่วง
คิดว่าน่าจะย้ายฝั่ง ย้ายฝั่งนี้ฝั่งนี้
ร่วง ร่วง ร่วง
มีฝั่งนั่งเลยเหรอเฮ้ยติดท็อปว่ะท็อปสองเลยเหรอ เกินเกินเกินไป
ร่วง
เวอร์เวอร์เวอร์ ตายตาย
กระสุนหมดเลยทำไงเนี่ย
กดอาร์ลีลี
หมดเลยอ่ะหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ
เอาก็ ปืนพกไง
ใช้ปืนพกอ๋อใช้ปืนพกเอา
ปืนพกก็ได้
ตอนนี้พี่อยู่ดับที่เท่าไหร่อ่ะ
แบบสามเลยอ่ะ
สามเฮ้ยเอาเรื่อง
อ่าวันนำเหรอ
เอาเรื่องทุกคน อะไรอยู่ไหนกันหมดอยู่ไหนกันหมด
ป้อมปืนยิงดิ
อยู่ไหนวะ เอาละเว้ย ขออนุญาตติด top นะทุกคน ขออนุญาตติด top นะอุ้ยมีคนนำผมแล้ววะ มีคนนำผมแล้ววะทุกคน
เรียกว่าใครอ่ะ ใคร แล้วกัน
เอาดินำได้กี่ตาเอาดินำได้นานไหมอ่ะเอาดิแค่นั้นแหละ
เอ้ย
นำได้นานนะเปล่า มาดิ
ตอนนี้บอลบอลตังเท่าไหร่อ่ะ ดอกลาวนะ คิดว่าด่านนี้ข้างในน่าจะ
หัวแตก แตก โอ้ยแม่งมีลูกซองอุ้ยแม่งใครวะยี่สิบเจ็ดคิวแล้วไอ้นั่นไปสามสองแล้วไอ้บ้า อุ้ย
เอสซินละ
มันฆ่าโหดจังอ่ะทุกคน ฆ่าโหดมากไอ้นั่นอ่ะ แตก
รู้หลักการ
ปาเบิดใส่กู
ตรง หลังหลังลอง
สวยดีนะเพื่อนช่วย สวย สวย โอ้โห
เรื่องเจคอมพลีท
เฮ้ยแม่งฆ่าโหดจังวะไอ้เบอร์หนึ่งอ่ะ ฮะ ไอ้เหี้ยฆ่าสี่สิบคิวแล้วอ่ะ ติดไม่ติด top แล้วอ่ะแม่ง ผมไม่ไหววะแม่ง โหฆ่าโหดเกิน
ใส่มีแล้วตอนเนี้ยโอ้โห
ต้องมีสไนว่ะทุกคน มีปืนยังสู้ไม่ได้เลยไปมีดก็จะสู้ได้
ไม่ได้ จะเล่นเป็น
อ๋อแม่งมีมีป้อมยิงนี่ไง ไม่แปลกใจหรอกทำไมฆ่าได้เยอะ มันมีป้อมยิงทุกคน
ผู้เล่นใหม่ ผมก็ผู้เล่นใหม่
ไอ้วินเนอร์ฝั่งเราอ่ะมันมีป้อมยิงเว้ย
ผมก็ผู้เล่นใหม่นะ น่าย้ายฝั่งก่อน
นี่ไง
ตอนนี้น่าจะย้ายฝั่งละ
ป้อมยิงแล้วทำไงอะ
ทำลายป้อม
ร่วง ฮะ ซื้อปืนยังไงอะซื้อปืนได้ปะ
ก็ได้
ซื้อตรงไหนเฮ้ยมีตังค์หมื่นกว่าแล้วอะเซฟ
หมื่นกว่าเชื่อดิเจมีสี่ล้าน
เซฟมีสี่ล้านเลยเหรอ
เออ
เก็บแต่ตังค์มั้ง ฮะ เก็บแต่ตังค์ใช่ปะ
ตอนเนี้ยอันดับสอง ซื้ออะไรอ่ะ
มาซื้อสไนครับ
ปืนอะไรอ่ะ
ซื้อสไนอะ
ปืนน้ำผึ้งอ่ะ
ไม่น้องน้องแล้วเหรอ
อะไรนะ
อ่อน
เรามีสไนว่ะทุกคนโอ้ยล่วง
วันวันวันดูนะสกิลหก จากเลเซอร์ใครอ่ะ ล่าง
เลเซอร์ฝั่งเราใช่ไหม
ฝั่งเทพแหละใช่ฝั่งเทพแหละ
ล่วง ล่วงอุ้ยหัวแตก
ตายตายตาย อุ้ย มึงเก่งเกิน คิว อันดับหนึ่งเก่งเกินมันเลย แต่อันดับสองนี่เงินห้าหมื่น
ล่วง
อุ้ยอุ้ยโอ้โหแล้วอยู่ไหน
โอ้ยเย้ยผมยิงมันไม่โดนในตัวนั้นน่ะ ยิงโดนก็จบแล้วเมื่อกี้ เห็นตัวหนึ่งเห็นอยู่ตัวหนึ่งตรงนั้น
เอาเอาตาย และสไน
เรียบร้อยโดนระเบิด
มีตัวเล่นสไน
พี่ไงเล่นทนาย
แต่กันเอ้ยโอ้โหยตรงไหนเลยเหรอ ซื้อปืนอะไร
ล่วง
บ้านปืนอะไรอ่ะ
แปดพันอะ
สะพานเหรอ แต่แกเบิ้ลยิงแม่นอ่ะดีมากเลย
เล่นทนายแต่ถ้ายิงไม่แม่นก็จบนะ
ยิงเผื่อไว้ได้
ทนายมันต้องแม่นแบบพี่น้อง โอ้โหเซฟค่าคิวแล้วเนี่ย
ท็อปสอง
ใช่หรอ
เออ
เฮ้ยสี่สิบแปดเลยหรอ
สี่เก้า
สุดจังวะ มีป้อมยิงหรอหรือไง
จะใช้ปืนแบบพี่บอลแหละ
พูดอะไรวะ
ปืนพี่บอลนี่จะไม่ที่จะไม่บอลซื้อ โอ้โหท็อปหนึ่งเวอร์แล้ว
สงสัยต้องเอาบ้างละเก้าวิสุดท้ายทุกคนขออีกหนึ่งคิวโอ้โหไอ้เหี้ยนี่มึงวิ่งแซงกู
โอ้ย ทิ้งยาวเลยอ่ะโอ้โห โอ้ทิ้งยาวเลยอ่ะ
เรียบร้อยโอเคครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็
เออเอาเดี๋ยว
กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปอะไรเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามชมให้พี่ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
มาใช้ เออ